โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legend of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสามารถเข้าไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับทางจอห์นชาวไร่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีๆเนาะจากราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท เหลือราคา สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และยังมีอีก สอง แพ็กเกจที่จาก สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะครับเหลือ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อันนี้มี สิบ แพ็คแล้วก็เหลือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยมีอีก ห้า แพ็คนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าบอกว่ามาจาก AraFamily ด้วยนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยพอดีมีการอัปเดตนะครับมาจากเพจ Official หลักของ Legend of Mushroom นะครับเนาะการอัปเดตในรอบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เพิ่มความเจริญให้เซิร์ฟเวอร์พอสมควรเลยนะครับ หลักๆจะอัปเดตในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมตามเวลาไทยคือตีสามถึงตีห้านั่นเองนะครับ แล้วก็การอัปเดตครั้งนี้จะเป็นการอัปเดตในส่วนของ dungeon ซากปรักหักพังนะครับเนาะจะสามารถรับกุญแจจากการดูโฆษณาโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกจากตัวอ่าในตัวด่านเลยนะครับ ง่ายๆคือด่านนี้ อ่าพิทักษ์กรุงซากปรักหักพังเนี่ยปกติเราจะสามารถกดกวาดล้างใช่ไหมได้สามครั้งแล้วคราวนี้มันจะบังคับเราออกแล้วเราก็ต้องมากดรับกุญแจใหม่ตรงนี้ซึ่งเขาจะสามารถทำให้เรารับกุญแจจากการดูโฆษณาเนี่ยได้ในตอนเข้าไปในด่านเลยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ขีดจำกัดสูงสุดนะครับในส่วนต่อของ dungeon อ่าจู่โจมหัวขโมยใช่ไหมท้าทายรังมังกรน้ำแข็งนะครับแล้วก็ dungeon หอคอยอ่าลำดับการเวลาเนี่ยนะครับจะเพิ่มขีดสูงสุดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนตัวของ dungeon อ่าพิทักษ์กรุงซากปรักหักพังเนี่ยจะเพิ่มเป็นระดับความยากสูงสุดคือ สามสิบ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยที่เซิร์ฟเราเนี่ยนะครับตอนนี้ไอ้นี่ตัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ้นี่ตัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ้นี่ตันอยู่ที่ประมาณน่าจะ ยี่สิบ มั้งอันนี้ตันที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จะโดนปรับเป็นตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น สามสิบนะแล้วก็ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังตันอยู่ที่ ยี่สิบ เหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าจะปรับให้มันมีความยากเพิ่มขึ้นแล้วก็โอกาส drop item สีชมพูง่ายขึ้นกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับนะนอกนั้นคือโดนปรับมาหมดแล้วเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันเพราะว่าผมตันไอตัวอ่าอันเนี้ยนะครับนานแล้วไงเออถ้าสมมุติเราดันมันขึ้นไปได้เราก็จะได้ตัวของตะเกียงเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะเผื่อเอามาปั๊มของในการทำเซตอัตราคีนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็คราวนี้นะครับอันที่สองเนี่ยจะเป็นบัตรสิทธิพิเศษนะครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าดีมากๆเออเพราะว่ามันจะทำให้บัตรสิทธิพิเศษเนี่ยสามารถซื้อทับซ้อนได้เว้ยสมมุติเราซื้อปุ๊บเนี่ยเราจะได้ของรางวัลทันทีเลยอย่างเช่นสังเกตตัวนี้นะครับราคาเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ไหมถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะได้รับ หนึ่งพั หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ เพชร อ่ะ แล้วคราวนี้เราสามารถซื้อได้ครั้งเดียวไง แต่คราวนี้เราจะสามารถซื้อทับซ้อนได้แล้วมันจะนับวันบวกไปอีก สามสิบ วันจาก สิบ วันก็เป็น สี่สิบ วัน ประมาณนี้แล้วเราจะได้รับของในการซื้อทันทีเลยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเหตุผลที่ผมมองว่าดี เพราะว่าบางทีมันมีกิจกรรมตัวของอ่าใช้จ่ายสะสมเพชรดาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะซึ่งเราก็ซื้อบัตรพิเศษตัวของบัตรรายเดือนไปหมดแล้วอ่ะกลายเป็นว่าไอเนี่ยผมมองว่ามันดีที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันจะสามารถทำให้เราเล่นเกมได้เรื่อยๆนะครับผมก็ซื้อตลอดเลยและคราวนี้ถ้ามันซื้อทับซ้อนได้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับเผื่อเราไม่รู้จะซื้ออะไรเพื่อแบบเล่นอีเวนต์อ่าใช้จ่ายเพชรสะสมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาซื้อตัวนี้ได้อ่าเขาปรับให้สามารถซื้อทับซ้อนได้แล้วก็จะได้รางวัลซื้อทันทีด้วยอะไรประมาณนี้เนาะนะครับถือว่าดีแล้วก็มีการปรับปรุงเนื้อหานะครับตัวของอ่าการเล่นฤดูกาลสมัยเดินเรือนะครับจะเพิ่มการตั้งค่าสัมภาระล่วงหน้านะครับจะเพิ่มฟังก์ชันกวาดล้างจากปกติเราจะเล่นแล้วเราต้องไปนั่งกดตีทีละครั้งใช่ไหมสมมติผมแบบไปกดตีตัวเนี้ยหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปตีทีละครั้งเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราอ่ะสามารถกดกวาดล้างแบบมีพลังงานสิบพลังงานอ่ะก็กดกวาดล้างสิบพลังงานได้เลยเผื่อเราไปครอบครองตัวที่มันเป็นเนี่ยทรัพยากรเลเวลห้าอย่างเงี้ยปกติแม่งต้องตีทีละครั้งทีละครั้งใช่ไหมคราวนี้คือไม่ต้องครับกดกวาดล้างทีเดียวเลยอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ลบฟังก์ชันถอยระหว่างต่อสู้ไม่สามารถถอยได้นะครับก็คือ ปกติอะเราจะสามารถแบบถอยได้แต่คราวนี้คือไม่สามารถถอยได้และสู้ก็สู้ไปอะไรประมาณนี้คุณกดไปแล้วมึงไม่ถอยถอยไม่ได้แล้วก็คือต้องสู้ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับอ่าแผนอุปกรณ์เนี่ยเพิ่มจากสามแผนเป็นห้าแผนนะครับก็คือปกติเราจะสามารถดูเซตทรัพยากรเนี่ยหรือว่าเซตอ่าแผนของเราได้จากตรงนี้ใช่ไหมซึ่งเราจะสามารถมีได้หนึ่งแผนสองแผนสามแผนใช่ไหมซึ่งผมอ่ะจะใส่เป็นเซตนักธนูนักเวทแล้วก็นักรบคราวนี้มีเพิ่มอีกนะครับมาสองแผนเราอาจจะสามารถทำเซตที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นเซตปกติได้อย่างเช่นถ้าผมเล่นเป็นนักธนูปัจจุบันเนี่ยผมจะเล่นเป็นเซตโจมตี critical แล้วก็เซตโจมตี combo รอบนี้ผมอาจจะเล่นเป็นเซตโจมตี combo บวกกับเซต stun อ่าหรือไม่อีกเซตหนึ่งก็เป็นเซตโจมตี combo กับเซตหลบหลีกอะไรก็ว่ากันไปอ่ามันก็ทำให้เราเล่นได้หลากหลายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะมันจะเป็นต้องจำเจว่าโอ้โหกูต้องทำแค่สามเซตนักนูนักรบนักเวทอะไรประมาณนี้มันเอามาเผื่อทำบิวเทพๆที่แบบเออเราอยากเล่นแบบสายนี้แหละแต่ว่าอยากเล่นบิวอื่นได้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็สามครับที่จอดรถเขตแดนเนี่ยข้ามแดนเนี่ย จะมีการปรับปรุงการแสดงผลรายงานต่อสู้เนี่ยนะครับตามบันทึกเวลาของในตัวเกมเลยนะประมาณนี้ แล้วก็ สี่ เนี่ย Preview Upgrade อันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถดูฟังก์ชันตัวของการอัปเกรดอาวุธเทพ สัตว์ขี่และก็ประดับหลังเนี่ยได้สูงสุดแค่หนึ่งเลเวลใช่ไหมแต่คราวเนี้ยมันจะสามารถทำให้เราสามารถดูแบบเฮ้ยการอัปเกรดแบบว่าโอ้ระดับนี้มันสามารถไปได้แบบบวกพลังแค่ไหนอะไรประมาณนี้อ่าจากตอนแรกเราอาจจะดูแบบเออว่ะเราอยู่ขั้นเจ็ด อ่าหนึ่งดาวใช่ไหมเราอาจจะดูแบบหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวไปจนถึงสิบดาวได้ว่าเออแต่ละขั้นมันบวกแค่ไหนจะได้รู้ว่าเออเราควรอัปเกรดอะไรได้บ้างเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็ห้านะครับเทคโนโลยีเนี่ยนะสามารถอัปเกรดได้เพิ่มขึ้นนะจากตอนแรกใครที่แบบเป็นสายตึงๆหน่อยอาจจะอัปเกรดเทคโนโลยีเนี่ยตันหมดแล้วใช่ไหมเราก็สามารถอัพแบบเพิ่มขีดสุดได้ซึ่งเขาไม่ได้บอกนะว่าอัปเกรดได้สูงสุดเท่าไหร่เขียนบอกว่าแค่เพิ่มขีดสุดเลเวลเทคโนโลยีนะครับของสวนเทคโนโลยีอาจจะเป็นการเพิ่มต่อจากนี้ก็ได้นะ จากพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย พลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย พลังชีวิต หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็อาจจะมีแบบลงไปข้างล่างมากกว่าเดิมอีกอะไรประมาณนี้เนาะหลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือจะประมาณนี้ส่วนตัวผมมองว่าอัปเกรดนะแค่ dungeon ให้มันปลดล็อกจากเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่าก็ดีแล้วนะครับนอกนั้นก็ถือว่าเป็นรางวัลเพิ่มเติมแล้วกันนะก็หลักๆเนี่ยอยากให้มันเอาระบบที่สามารถตั้งค่า auto skill ของ พี วี พี อ่ะมาได้ด้วยเพราะว่าเซิร์ฟจีนน่ะสามารถตั้งค่า auto พี วี พี ได้แต่ว่าเซิร์ฟไทยอ่ะสามารถตั้งค่าได้แค่ พี วี อี หรือว่าลงตีบอสตีมอนแค่นั้นเองนะครับก็อยากให้เอาตัวของ พี วี พี เข้ามาด้วยนะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันและอย่าลืมนะครับ ตัวนี้มันเป็นสัตว์เลี้ยงแบบใหม่ซึ่งจะเข้ามาพร้อมกับอีเวนต์ดิจิมอนนะครับถ้า ตามอัปเดตปกติคืออัปเดตเนี้ยคืออัปเดตครั้งใหญ่ต่อไปอีกประมาณสองสัปดาห์นะมันน่าจะอัปเดตตัวนี้เข้ามานะครับคิดว่านะเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับใครอยากเติมช่วงนี้คือถูกมากจาก สามพันเจ็ดร้อย เหลือ สองพันแปดร้อย และถ้าเซิร์ฟไทยมีในส่วนตัวของกิจกรรมแมวกวักนี้บอกเลยว่าโบนัสล้วนๆนะผมว่าผมจะเติมเก็บไว้อยู่เหมือนกันนะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ